รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะท่านผู้ชมคะรายการส่องธรรมเรายังคงตั้งมั่นและยึดมั่นที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆของวัดต่างๆสู่ผู้ชมค่ะและแน่นอนว่าวันนี้เราก็จะเริ่มต้นในการทำหน้าที่แบบนั้นเช่นกันเราไปที่ใดท่านผู้ชมติดตามไปกับเรานะคะ
ท่านผู้ชมคะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทรงมีพระบรมราโชบายที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขบรรเทาความเดือดร้อนแก้ไขปัญหาแก่ประชาชนและพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า คณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคมได้น้อมนำพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดดังกล่าวมาจัดทำแผนยุทธศาสตร์และให้แต่ละจังหวัดดำเนินการขับเคลื่อนคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้ท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองรับผิดชอบเป็นประธานในการขับเคลื่อนซึ่งในการขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์ได้มีแนวคิดจัดทำโครงการ100 ร้อยดวงใจขึ้นเพื่อที่จะช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยต่างๆด้วยการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนตามชุมชนต่างๆอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้รับการชื่นชมและยอมรับจากประชาชนทั่วไป ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าโครงการ100 ร้อยดวงใจเป็นโครงการที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อสนองพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยแท้และในวันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวดีๆที่หาได้ยากในสังคมไทยทุกวันนี้จากท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดพุน้อยเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรฮะวัดพุน้อยนี่ก็ โดยการเริ่มสร้างมาจากหลวงปู่แบนฮะหลวงปู่แบนจันทสโรท่านได้สร้างวัดนี้มา นานแล้วแล้วก็อาตมาก็ได้มาสืบทอดต่อ คือเป็นลูกศิษย์ของท่านแล้วก็ได้ ดูแลญาติโยมในเขตชุมชนนี้ให้ยังมีความสุขนะฮะ ก็อยู่กันได้ด้วยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยสำคัญฮะที่เราจะต้องทำแล้วก็ บวรเนี่ยสำคัญที่สุดฮะบ้านโรงเรียนวัดเนี่ยโดยจะไม่ทิ้งกันเลยวัดพุน้อยก็อยู่ในชุมชนนี้ยังมีความสุขด้วย บวรหรือบ้านโรงเรียนวัดเนี่ยที่พระองค์ท่านได้สืบสานมาเนี่ยครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคณะสงฆ์เนี่ยมีงานอยู่6ด้าน แต่ว่าก็แบ่งไปคนละด้านละด้านแต่อาตมาเองเนี่ยมาทำงานด้านสาธารณสงเคราะห์ ก็เมื่อได้รับงานด้านนี้มาแล้วก็พยายามที่จะคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะช่วยเหลือญาติโยมหรือว่าประชาชนในจังหวัดลพบุรี เพราะฉะนั้นจังหวัดลพบุรีเนี่ยมีอยู่11อำเภอด้วยกัน แล้วก็มีประชาชนอยู่ 300,000 กว่าครอบครัว เราก็จะคิดว่าจะทำอย่างไรเมื่อมีความเดือดร้อน ก็เลยคิดโครงการ100ร้อยดวงใจขึ้นมา คือ100เนี่ยก็คือเป็นเงิน100แล้วก็100ดวงใจนี่ก็ มีคน100คนก็100ดวงใจมาช่วยกันเราทำงานในด้านนี้เนี่ยก็จะชักชวนประชาชนในจังหวัดลพบุรีหรือว่าญาติโยมเนี่ยมาร่วมกันดูแลกันโดยเอาเงินน้อยมาบริหารครอบครัวละ100บาทเนี่ยต่อปีนะฮะ1ปีเนี่ยก็จะมาต่อกัน100บาท พอได้ครบ1ปีแล้วก็มาช่วยกัน งานนี้หมายถึงว่าร่วมกันทำบุญนะฮะ เพราะว่าการทำบุญในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าทุกคนเนี่ย จะได้รับ ในสิ่งที่ เขาเดือดร้อนเนี่ยครบทุกหมู่บ้านเลย บางทีตื่นเช้าขึ้นมานี่เขาโทรศัพท์มาบอกแล้วว่า บ้านเรือนเนี่ยพังเสียหายเป็นร้อยหลังคาเรือน เราก็ใช้เงินของโครงการ100ร้อยดวงใจเนี่ยไปดูแลกัน เพราะบางครั้งเราคิดว่าทุกวันเนี่ยเราบิณฑบาต ฉันอาหารของญาติโยมแล้วบางครั้งต้องมาคิดว่าจะทำอย่างไรให้เขาเนี่ย แก้ปัญหาให้เขาได้ ในการเดือดร้อนในครั้งนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น พวกเราคณะสงฆ์ ในจังหวัดลพบุรีก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน โดยการเอาเงิน100ร้อยดวงใจเนี่ยมาช่วยเหลือกันฮะตัวอย่างก็เช่นสมมติว่า อย่างกับ ไฟไหม้ นะฮะเดือดร้อนเนี่ย หมดเนื้อหมดตัวเลยเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่มีอะไรที่จะเสื้อผ้ายังไม่มีจะใส่เลยเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูแลกันอย่างเต็มที่เลยฮะเพราะฉะนั้นงานของคณะสงฆ์เนี่ยก็เป็นงานสาธารณสงเคราะห์อยู่แล้วเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอยู่แล้วก็ต้องไปช่วยเหลือกันนะก็มีหลายๆอย่างครับเพราะว่าตั้งแต่ สร้างบ้านให้แล้วก็ ดูแลในความเดือดร้อนหลายๆสิ่งหลายอย่างฮะที่เป็นส่วนรวมนะฮะเป็นเรื่องสาธารณสงเคราะห์เนี่ยคณะสงฆ์เราไม่ได้ทอดทิ้งเลยฮะก็จะดูแลกันมาตลอดเลย ยังเดือดร้อน ในเรื่องอิฐบล็อกเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ไปช่วยเหลือกันมาตลอดเลย โดยไม่ได้คิดปัจจัยเลยฮะ ช่วยเหลือ ทุกที่ทุกหมู่บ้านนะฮะ อย่างโรงเรียนบางแห่งเนี่ยจะสร้างหอสมุดอย่างเงี้ย เราก็เอาอิฐบล็อกไปช่วย โครงการสาธารณสงเคราะห์เนี่ยฮะเรื่องอิฐบล็อกวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากโครงการ100ร้อยดวงใจนี่แหละฮะที่ไปช่วยเหลือกัน วิสาหกิจชุมชนเราก็นำไปช่วย สร้างหอสมุด ให้โรงเรียนอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไปสร้างให้กับชาวบ้านที่เกิดไฟไหม้อย่างเงี้ยฮะอยู่ในโครงการ100ร้อยดวงใจเนี่ยเราไปช่วยเขาแล้ว100,000เนี่ยแต่เขาก็ยังไม่เพียงพอเราก็นำอิฐบล็อกเนี่ยไปช่วยเหลืออีกต่อยอดสร้างบ้านให้ตอนนี้ได้หลายหลังนะครับ ต่อยอดให้ตลอดเลยในโครงการ100ร้อยดวงใจนะฮะมีมูลนิธิด้วยฮะเพราะว่าที่วัดเรามีมูลนิธิเศรษฐีเรือทอง ที่เห็นติดตำรวจเนี่ยคำว่าเศรษฐีเรือทองก็คือเป็นมูลนิธิของวัดพุน้อยฮะเศรษฐีเรือทองเราก็ช่วยเหลือตลอดนะในด้านสังคมเนี่ยไม่ว่าน้ำท่วมไฟไหม้ที่ไหนเนี่ยเราก็จะไปช่วยต่อยอดตลอดเลยด้วยโครงการ100ร้อยดวงใจแล้วก็มูลนิธิของเราเนี่ยฮะศึกษามาตลอดนะครับว่าโครงการเนี้ยพระองค์ท่านก็ดูแลช่วยเหลือมาตลอดเราก็คิดว่า เราก็เป็น อีกคนหนึ่งหรือเป็นพระอีกรูปหนึ่งที่จะทำอย่างไรช่วยเหลือ ในสิ่งนี้ให้ต่อยอดให้ได้ดีที่สุดนะฮะในปฏิภาณของท่านเนี่ยฮะเพราะนั้นก็เราก็ศึกษาแล้วก็พยายามที่จะทำตามปณิธานของท่านเนี่ยให้ดีที่สุดนะฮะหัวเรือใหญ่เลยเนี่ยนะจากหลวงพ่อสมเด็จวัดโพเนี่ยฮะท่านก็เป็นหัวเรือใหญ่เลยดูแลทั้งประเทศเลยนะแต่ทีนี้ ก็แตกแขนงมาเป็นแต่ละจังหวัด แต่ละจังหวัดก็จะมีผู้ที่ดูแลโครงการเกี่ยวสาธารณสงเคราะห์เนี่ยเพราะฉะนั้นจังหวัดลพบุรีก็ จากพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยฮะก็ท่านก็พยายามที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยมีอยู่มีกินไม่เดือดร้อนดังนั้นคณะสงฆ์เราก็ ต้องมาทำงานให้กับ เหมือนตัวแทนพระองค์ท่านนะเพื่อจะให้ญาติโยมเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข และอยู่อย่างพอเพียงอย่างมีอยู่มีกินนะตรงนี้สำคัญเพราะนั้นก็ เถรสมาคมได้รับงานนี้มาแล้ว ก็มาแจกจ่ายให้แต่ละจังหวัดฮะโดยจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็มีอาตมาที่ได้ทำงานนี้ให้กับพระองค์ท่านแล้วก็ได้ ต่อยอดไปถึงกับ โครงการ100ร้อยดวงใจนะฮะได้ช่วยเหลือกัน โครงการนี้ก็เป็นโครงการ100ร้อยดวงใจฮะทำมาแล้ว5ปีฮะทำมาแล้ว5ปีก็ได้พอได้ดูแลช่วยเหลือประชาชนได้พอสมควรฮะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญพอสมควรนะเพราะว่าเราทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องมี การศึกษาดูงานแล้วก็มีหลายๆที่หลายๆแห่งมาศึกษาดูงานที่วัดพุน้อยเพื่อจะเอาไปเผยแพร่ให้เป็นงานสาธารณสงเคราะห์ให้เต็มรูปแบบ เกือบทุกจังหวัดนะฮะเพราะนั้นก็อาตมาเองก็ได้รับ คำเชิญหรือว่าคือนิมนต์ไปฮะให้ไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ละจังหวัดนะฮะตรงนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่คณะสงฆ์เราควรจะต้องทำเพราะว่า นโยบายของพระองค์ท่านเนี่ยก็ ทำให้ประชาชนเนี่ย ได้พ้นความเดือดร้อนทีนี้เราเป็นคณะสงฆ์เนี่ยก็ควรจะต่อยอดทำให้ดีที่สุดฮะและอาตมาก็คิดว่าคงจะทำต่อไปอีกไม่มีหยุดยั้งเกี่ยวกับเรื่องที่พระองค์ท่าน ได้วางแนวหรือว่าวางนโยบายหรือโครงการนี้ไว้เนี่ยคณะสงฆ์ของเราก็คงจะทำให้เต็มที่นะฮะต่อยอดไปเรื่อยๆครับอาตมาเองก็คิดอยู่เสมอว่าการที่ทำงานตรงนี้ไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนอย่างน้อยต้องมีหน่วยงานราชการนะฮะหรือว่าผู้นำชุมชนแล้วก็ ผู้จิตอาสาต่างๆเนี่ยเอาไปต่อยอดให้งานนี้เนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีฮะเพราะว่าตรงนี้สำคัญมากเลยคนเราเนี่ยทำงานคนเดียวคงไม่สำเร็จเหมือนอาตมาก็เช่นเดียวกันก็คงต้องพึ่งพาอาศัยหน่วยงานราชการหรือว่า พวกผู้นำชุมชนเนี่ย มารวมตัวกันแล้วก็ช่วยเหลือกันก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ช่วยเหลือกันตรงนี้แล้วก็ต่อยอดตรงนี้ให้ดีงามที่สุดสำหรับ ในการทำงานในด้านสาธารณสงเคราะห์นะฮะ อาตมาเองก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่าการที่เราได้มาทำงานในครั้งนี้เนี่ยที่เราได้อยู่ในแผ่นดินผืนนี้เนี่ยก็ด้วยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่10เนี่ยท่านก็ทำโครงการนี้มาตลอดแล้วก็ต่อยอดมาตลอดสืบเนื่องมาตลอดเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยที่อยู่กัน ในแผ่นดินผืนนี้ก็ควรจะช่วยกันต่อยอดให้ดีที่สุดแล้วก็ สารปฏิภาณของท่านเนี่ยให้ สำเร็จ และให้ดีที่สุดฮะช่วยกันเพื่อพระองค์ท่านจะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็จะได้ ช่วยกันให้ ประชาชนของเราเนี่ย มีความอยู่ดีกินดีตลอดไปนะฮะ
เป็นประจำค่ะในทุกครั้งที่ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสรับชมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ให้คอมเมนต์พูดคุยกันค่ะว่าสามารถที่จะเดินทางตามรอยที่รายการของเรานั้นเดินทางไปตามวัดต่างๆได้หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะมีความสุขในวันหยุดนะคะแล้วก็การเดินทางนั้นขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยรัตมณีกังวานไกลและรายการนั้นลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418